สวัสดีครับดูนะคะลูกสาวลูกชายตอนนี้ยังห่วงกินนะคะดูน้องพลอย <laughs> จะแย่งพี่บัวนะคะอ่ะวันนี้อีกหนึ่งวันนะคะ น้องสาวนะคะควงพี่บัวนะคะ มาเล็มหญ้านะคะเพราะว่าตรงนี้น้องพลอยชอบมากนะคะเราก็เลยเอามาปล่อยนะคะ ให้น้องนะคะได้กินก่อนนะคะเป็นหญ้าอะไรนะ ตีนตุ๊กแกนะคะ เป็นหญ้าตีนตุ๊กแกนะคะน้องช้างชอบมากเลยนะคะดูนะคะพี่บัวนี่กินไม่กระดิกเลยนะคะแม่ขาดูนะคะ โอ้โห ถูกใจเลยอย่างนี้ถูกใจน้องพลอยเลยนะคะเมื่อวานบอกว่าจะชวนคุณพ่อมาอีกนะคะคุณพ่อมาตามใจนะคะพามาอีกนะคะวันนี้นะคะ ดูนะคะ โอ้โหอร่อยใหญ่เลยนะคะ ดูนะคะนางเล็มกินหมดเลยนะคะแม่จ๋าดูนะคะ เรื่องกินนี้หนูไม่ถอยนะคะไม่ถอยดูพี่บัวกินนิ่งๆหล่อๆนะคะกินนิ่งๆหล่อๆโอ้โหหนุ่มหล่อนะคะสาวสวยของเรานะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราปล่อยนะคะให้น้องทั้งสองเชือกนะคะ ยืนกินหญ้านะคะแม่ขาไม่มีโซ่ติดขานะคะพี่บัวก็ไม่มีนะคะมีแต่ปลอกโซ่ไว้ใน พี่บัวก็ไม่มีโซ่นะคะปลดโซ่วันนี้น้องพลอยก็ไม่มีนะคะวันนี้ เล็มกินหญ้าไปก่อนนะคะ ดูนะคะ หนูกินนิ่งๆลูกกินนิ่งๆค่ะ จะนำหน้าพี่เข้าไปไหนนี่ฮะ จะนำหน้าไปไหนเนี่ยดูนะคะ วันนี้พี่บัวมาในชุดโหล่เลยนะคะแม่ขามาในชุดโหล่เลยนะคะ เอ้ยเดี๋ยวตกท่อนะคะเดี๋ยวตกท่อนะลูกดูนะคะ น้องระวังตกท่อนะคะ ดูพี่ชายเขากินซิหนูนเขายืนกินนิ่งๆสง่างามมากดูนะคะนานๆนะคะจะได้เห็นพี่บัวนะคะ ใส่ชุดนะคะ แต่งทรงองค์เครื่องครบนะคะโอ้ยขาที่ห้าก็โผล่แล้วลูก <laughs> พี่บัวช่วงนี้นะคะจะสมบูรณ์นะคะขาที่ห้าก็จะโผล่บ่อยๆนะคะแม่ขาอ่ะไปคุณพ่อเรียกแล้วไปเร็วดูนะคะนางไม่ยอมนะคะนางบอกว่าไม่เอานะคะขอกินก่อนนะคะดูนะคะ ไปเลยตามคุณพ่อไปลูกไป โอ้โหดูนะคะสองสีพี่น้อง ชุดพี่บัวบิดหรือเปล่านี่มันไม่ตรงดึงไปทางนู้นอีก ข้างหลังไม่เสมอดึงไปอีก โอเคโอเค โอเคดูนะคะ ตอนนี้นะคะเดินตามต้อยๆนะคะเคียงคู่กันไปนะคะ น้องสาวกับพี่ชายนะคะ กินลมชมวิวนะคะกินลมชมวิวจ้า ดูนะคะ พี่บัวไปแล้วนะคะ แต่น้องพลอยบอกว่าขอกินก่อนนะคะ ดูนะคะ ไม่สนใจพี่แล้วตอนนี้นะคะ นางจะขอกินอย่างเดียวเลยนะคะ ดูนะคะ ยืนนิ่งๆนะคะ ยืนนิ่งๆขอกินก่อนตอนนี้นะคะ โอ้โหจังแมนแสบคักเนาะหญ้ามองนี่คือมันแสบแท้เนาะมันนัวบ่ล่ะ มันนัวตีอีหลาหือดูนะคะ มือน้อยๆนะคะ คือสีแสบคักเนาะดูนะคะ ฟินเลยนะคะ ดูนะคะ <laughs> น้องพลอยกินหญ้าตรงนี้นางฟินมากๆเลยดูนะคะแม่ขาเดี๋ยวหาว่าแม่จิ๋มนะคะน้ำโมมโนไปเองนะคะ มโนไปเองตอนนี้นะดูนะคะ ฟินมากดูทำหน้าฟินๆเลยนะคะ โอ้โห โอ้ ฟินจริงๆนะคะ ดูพี่บัวโอ้โหนู่นผู้บ่าว จะไต่ไปกินข้างบนนู่นนะคะ ผู้บ่าวนะคะ ส่วนน้องสาวนี่ฟินฟินอยู่ฝั่งนี้นะคะ ดูนะคะ มือน้อยๆกำลังฟินเลยนะคะ น้องพลอยบอกว่ากำลังฟินฟินเลยนะคะ โอ้โห อากาศก็ดีมากวันนี้นะคะ ลมโกรกเย็นสบายนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแดดนะคะ แต่ก็ มีลมนะคะ ลมโกรกนะคะ วันนี้ดูชุดหนูนะคะ แม่ขาดูชุดหนูได้นะคะ <laughs> โอ้โห นางฟินมากเลยนะคะ ดูนะคะ อร่อยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูนะคะ ดึงกินหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โอ้โห ทำหน้าฟินฟินอีกนะคะ แม่ขา โอ้โห ดูนะคะ มือน้อยๆ โอ้โห นี่ ชุดทหารหญิงนะคะ วันนี้มาในมาดสาวแกร่งหน่อยนะคะ เพราะว่ามาในชุดทหารนะคะ
แต่มึงไม่ไปนะ
คุณชุดสวยๆจากคุณแม่ทางภาคใต้นะคะ ที่ท่านส่งนะคะ ชุดทหารสวยๆนะคะ มาให้กับน้องบัวพลอยนะคะ โอ้โหทำหน้าฟินอีกแล้วนะคะ แม่จ๋าดูนะคะ <laughs> ฟินฟินเลยนะคะ นู่นผู้บ่าวรูปหล่อนะคะ ยืนกินนะคะ รอน้องอยู่นะคะ น้องพลอยก็ไม่ไปนะคะ พี่บัวบอกว่าเร็วๆหน่อย ทางนี้บอกว่าเดี๋ยวก่อนยังฟินๆอยู่นะคะ ดูนะคะ ตอนนี้ไม่สนใจพี่บัวแล้วนะคะ เรื่องกินนะคะ น้องพลอยบอกว่ากำลังฟินๆเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ไปไหมลูก
อยู่นี่บ่
นางบอกว่ากำลังอร่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนพ่อรอแป๊บนะคะ ดูนะคะ จะเก็บให้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ดูนะคะ เขาเรียกหญ้าอะไรนี่ น้องช้างเขาชอบจังดูนะคะ โอ้โห ดูนะคะ น้องพลอย
ตรงไงแบบบัวตั้ง
อ๋อ ไปลูกไปพี่บัวเข้าไปแล้วไป หนูจะฟินอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะพี่บัวเข้าไปแล้วค่ะดูนะคะเรียกไม่ไปแล้วนะคะ ไปลูกไป <laughs> ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่บัวเข้าไปแล้วค่ะ โอ้โหดูดึงนะคะ มือน้อยๆนะคะดูนะคะ โอ้ยไปเร็ว
ไปจริงนะ
ไป หนูจะอยู่นี่เหรอคะ นู่นพี่บัวเขารออยู่แล้วเร็ว ไปเร็วเร็วเร็วพี่บัวเข้าไปแล้วไปอ่อนปลอนจิบ อ่อนไปซาบัว อ่อนอันบัว ป้าป้าป้าหนุนพ่อไปแล้วไปแล้วอู้หนุนพี่ตุกมาแล้วพี่ตุกมาแล้วดูนะคะนางไม่สนใจเลยนะคะไปเร็ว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 พี่บัวไปแล้วเร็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 วพี่บัวไปแล้วเร็วเร็วเร็วโอ้ย ไปแล้วนะคะ ตามพี่บัวไปแล้วไปไปพี่บัวไปแล้วพี่บัวไปแล้ว หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ ไปแล้วนะคะตอนนี้ตามติดๆนะคะตามติดๆพี่ชายอ้าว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  <laughs> นี่นะคะสวยมากเลยวิวทิวทัศน์นะคะ หอชมวิวนะคะ สวยมากเลยนะคะแม่จ๋าวิวตรงนี้นะคะ
โทรศัพท์อยู่กับพี่ป้าเด้อ
เนี่ยคือยิงกูข้างในยังอ้ายในคือยิงจำบนได้ไหม
ไม่อยากไปอยู่ในร่มนั่นน่ะ
น้องเล็กบอกว่าขอกินก่อนดูนะคะไปกินในร่มหนูตรงนั้นลูกไปเร็ว ก็รออันไหนบัดไหน บุญสมนะจ๊ะ สวัสดีบันในยองอ่ะ แอคชั่นสวยๆก่อนลูก จ้าลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้พี่บัวน่ารักมากนะคะน้องพลอยจ้าก่อนดูนะคะจะกินอย่างเดียวเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะไว้ใจได้นะคะ โอ้ยชีเต้ อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักนะคะของสองสีพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ